ขอต้อนรับเข้าสู่เขตพิเศษสำหรับเด็กทุกแนว ไม่ว่าจะเซียน จะแบ๊ว จะแจ๋ว หรือจะซ่า ออกมากล้ากันที่นี่กับรายการเด็กหลังห้อง ช่วงเปิดเรียน ร่วมสนับสนุนโดยสัปดาห์ที่แล้วเรารู้จักและเห็นพลังสามัคคีของน้องๆทั้งสองโรงเรียนกันไปแล้วนะครับ โดยโรงเรียนสตรีวิทยานนทบุรีเฉือนไปก่อน 10 คะแนนในรอบแรก แต่ทางน้องๆโรงเรียนสตรีวิทยา 2 ก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปนะครับ เพราะเพื่อนๆทางบ้านสามารถส่ง SMS เข้ามาเชียร์ได้ที่ 4111006 เรามาติดตามกันต่อสิว่า อาจารย์พิเศษสัปดาห์นี้จะมีใครกันบ้าง คนแรกอาจารย์2พาราด็อกซ์ คนที่2อาจารย์ก้อยสัทเดเซโกะ คนที่3อาจารย์แท่งศักดิ์สิทธิ์ และคนสุดท้ายอาจารย์โย่งอามแชร์
เลือกอาจารย์พิเศษคนไหนดีครับ
คนไหนดี
พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ทำไมถึงเลือกพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ร้องเพลง
ตามผลงาน
ร้องเพลงเพราะจริงเหรอเพลงไหนเพลงไหน หูทวนลม
หูทวนลม
เพลงเขากำลังดัง
มาเลยตอนนี้ MV น่ารักมากเลยนะครับ
ไปฟังครับว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะครับ วันนี้มีคำถามอะไรมาถามครับ
ครับผมเป็นกัปตันทีมแมงปอล้อคลื่นนะครับเล่นฟุตบอลให้กับทีมแมงปอล้อคลื่น ซึ่งเป็นการรวมตัวนะครับของศิลปินดาราแล้วก็เพื่อนๆนะครับ อยากทราบว่านอกจากผมแล้วเนี่ยที่เล่นอยู่ในทีมแมงปอล้อคลื่นมีเพื่อนๆดาราคนไหนอีกบ้าง ที่เล่นอยู่ในทีมแมงปอล้อคลื่นถ้าทราบแล้วเด็กหลังห้องตอบมาเลยครับ
สมาชิก คนอื่นอีกหนึ่งคนคือมีอีกหลายคนนะครับ แต่หนึ่งในสี่ตัวเลือกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสนาหอยซูโม่กิ๊กโกติอารามบอยและถั่วแระเชิญยิ้มหนึ่งในสี่คนนี้ มีอีกหนึ่งคนแหละครับ ที่เป็นสมาชิกของแม่ปอล้อคลื่นด้วยนะครับ คิดว่าใครครับ
ใครเนี่ย
ใครที่เล่นบอลนะพี่ช่องสามเล่นบอลนะพี่ช่องสามอ่ะ
ถั่วแระ
เคยดูอ่ะ
ถั่วแระเชิญยิ้มเมื่อก่อนเตะบอล
เซน
ก็ตีก็เตะบอล
หนูว่าเคยเห็น
มีโกติถั่วและ เนี่ย
ใครจะเป็นคนตัดสินใจครับ ขอคำตอบครับ
ค่ะ หมายเลขสี่
พี่ถั่วแระเชิญยิ้มเหรอครับ
ค่ะ
พี่ถั่วแระเนี่ย ใช่หนึ่งในสมาชิกของทีมแมงปอล้อคลื่นไหมแจ็ค เคยเจอไหมตั้งแต่ไปเตะบอลมา
เคยไหม เคยเจอแต่ผิดครับผม เคยเจอเขาไปสนามไงแต่เขาไม่ได้เป็นทีมแมงปอล้อคลื่น
สตรี นนทบุรีคิดว่า เป็นใครครับ
เป็นพี่
โกติอารามบอยค่ะ
โกติอารามบอยเป็นคำตอบที่ เคยเจอไหมพี่โกติในสนามของเรามาเตะฟุตบอลกับเรา
ผิดครับผมไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอครับผม
แรกๆในยุคเริ่มต้นเนี่ยก็จะมี คุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะครับเป็นตัวตั้งตัวตีเสนาเพชร
ใช่
จากยุทธการขยับเหงือก พี่โน้ตอุดมแต้พานิชในยุคแรกๆนะครับรวมไปถึงหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเสนาหอยอยู่ด้วย คำถามข้อต่อไปถ้าเลือกอาจารย์พิเศษได้ดีตอบคำถามได้ถูกจะทิ้งห่างออกอีก10คะแนนจะเลือกอาจารย์พิเศษท่านไหนดีครับ
พี่สอง
พี่สองพาราดอก
สวัสดีครับผมสองครับอยู่วง Paradox ครับคำถามง่ายๆครับผมพาโบปิกัสโซ วาดภาพนี้นะฮะจัดอยู่ใน ลัทธิทางศิลปะ ชื่อว่าลัทธิอะไรครับผม choice ข้อที่1นะฮะ abstract choice ข้อที่2ฮะ impressionist choice ข้อที่3ฮะ cubism choice ข้อที่4ฮะ surrealism โอ้โห งงเลย
อ่ะตอบข้อไหน
จะตอบพีทาโกรัสโอ้ พีทาโกรัสเขาคณิตศาสตร์
เออ
ตอบครับ
ตอบครับ
ต้องตอบแล้วครับ
ตอบครับ
Abstract ก็ได้ค่ะ
มาดูกันครับว่า abstract เป็นคำตอบที่ ผิดครับ คิดว่าจะตอบอะไรดีครับมี3ตัวเลือกให้เลือกเท่านั้นนะครับ
คิดว่าข้อ3ค่ะ เพราะว่า ข้อ4 real เป็น real คือความจริงวาดจากภาพเสมือนจริง
ครับ
ส่วนอันที่2หนูไม่แน่ใจ impression ว่ามันคืออะไร ค่ะ ส่วน cube หนูว่าน่าจะแบบย่อมาจากพวกเลขาคณิตอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ พูดใกล้เคียงกับทางฝั่งนู้นเลยคิวบิซึมเป็นคำตอบที่ เอาจริงนะพี่แจ็ค
ครับ
ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องศิลปะหรอก ไปถามจาก เสียงปากของพี่สองเลยก็แล้วกันนะครับเพราะพี่สองมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้เรียนจบมาทางด้านนี้เลยนะครับ
ได้ครับ ได้เลยครับ
ฟังคำตอบจากพี่สองเลยครับ
เฉลยฮะพาโบปิกัสโซวาดภาพแล้วจัดอยู่ในลัทธิคิวบิซึม
ทำให้ทางฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยา2ตามมาอีก10คะแนนมีคะแนนเท่ากับทางฝั่งสตรีนนทบุรีแล้วครับ
คำถามของพี่สองยากซะจนน้องๆอึ้งทึ่งกันไปเลยทีเดียว แต่ทางโรงเรียนสตรีวิทยา2ก็สามารถตอบถูกทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาเท่ากับโรงเรียนสตรีนนทบุรีได้ ยังเหลือคำถามจากอาจารย์พิเศษอีก2ท่าน ที่น้องๆจะต้องมาขับเคี่ยวกันต่อในช่วงหน้า กับรายการเด็กหลังห้อง เข้าสู่ช่วงที่2ของการสอบมิดเทอมแล้วนะครับ รอบนี้น้องๆแต่ละทีมจะต้องงัดความรู้รอบตัวและใช้ไหวพริบเพื่อพากันไปสู่ช่วงสอบ final ให้ได้ ช่วงนี้ร่วมสนับสนุนโดย
จะเลือกอาจารย์พิเศษท่านไหนในการเอามาใช้ถามคำถามเราดีครับเหลือเพียงแค่2ท่านเท่านั้นนะครับ
ถูกต้อง
พี่ก้อยค่ะ
พี่ก้อย
สัตว์ในโลกเรามีเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่าก็อยากจะทราบว่าสัตว์ชนิดใดที่ไม่เคยกินน้ำเลย ข้อ1นะคะหมีโคอาล่าค่ะ ข้อ2ค่ะ จิงโจ้ค่ะ ข้อ3ค่ะ ตุ่นปากเป็ดค่ะ ข้อ4ค่ะธนุกิค่ะ
4ตัวเลือกนี้ตัวไหนน่าจะเป็นสัตว์ที่มีโอกาสจะไม่ดื่มน้ำมากที่สุดครับตอนนี้คะแนนเท่ากันอยู่นะครับการตอบคำถามข้อนี้มีผลต่อการเข้ารอบเป็นอย่างมากเลยนะครับ ต้องตอบแล้วครับ
เป็นนะ เอานะลองนะ ตุ่นปากเป็ดค่ะ3
มาดูกันครับว่าตุ่นปากเป็ดเป็นคำตอบที่ ผิดครับ โอกาสการเข้ารอบของสตรีนนทบุรีสูงมากยิ่งขึ้นเพราะถ้าคุณตอบข้อนี้ถูกสิทธิ์ในการตอบคำถามข้อต่อไปก็จะเป็นของคุณก่อนด้วยนะครับทำให้มีสิทธิ์ในการเข้ารอบสูงกว่าทางฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยา2แล้วนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นการการันตีเพราะถ้าคุณตอบผิดก็ยังจะมีคะแนนเท่ากันเหมือนเดิมนะครับ เหลือ3ตัวเลือกครับ
1หมีโคล่า2จิงโจ้3ทานุกิ
เลือกอะไรดีครับ
ทานุกิค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นธนุกิครับรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
ตอบมาแล้วว่าธนุกิธนุกิเป็นคำตอบที่ ผิดครับ ไปฟังคำตอบที่ถูกต้อง จากคุณก้อยหรืออาจารย์ก้อยซัตเดย์เซโกะกันเลยครับ
และคำตอบก็คือเจ้าหมีโคอาล่านี่เองค่ะ เหตุผลที่เขาไม่เคยกินน้ำเลยเพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะกินต้นยูคาลิปตัสอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในนั้นจะมีน้ำเพียงพอแล้วเขาไม่จำเป็นต้องกินน้ำเพิ่มไปอีกอะค่ะ
เอาละครับจะต้องมาตัดสินกันในคำถามข้อสุดท้าย ซึ่ง ตอนนี้10คะแนนเท่ากันทั้งคู่นะครับสิทธิ์ในการตอบคำถามก่อนเป็นของทางฝั่งโรงเรียนสตรีนนทบุรีนะครับและอาจารย์พิเศษเพียงแค่ท่านเดียวนะครับไปฟังคำถามจากอาจารย์ท่านนี้กันเลยครับ
รู้ไหมครับว่ายาสีฟันเนี่ยมีการค้นพบครั้งแรกเลยนะครับที่สมัยอียิปต์โบราณเลยนะครับคำถามก็คือรู้ไหมครับว่ายาสีฟันในสมัยโรมันเนี่ย ทำมาจากอะไรข้อ 1 ผงอิฐ ข้อ 2 ปัสสาวะมนุษย์ข้อ 3 อุจจาระม้าหรือข้อ 4 พริกไทยป่นครับ
ยาสีฟันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยแหละครับจริงๆมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอียิปต์นะครับแต่คำถามไม่ได้ถามถึงในยุคสมัยของอียิปต์
ครับ
ถามถึงในยุคสมัยถัดมาจากอียิปต์ในยุคที่โรมันเจริญรุ่งเรือง
เจริญ
ส่วนประกอบสำคัญของยาสีฟันในยุคโรมันคืออะไรครับ
อ่ะตอบครับ
ผงอิฐค่ะ
อะไรนะครับ
ผงอิฐค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าผงอิฐครับ
ในผงอิฐน่าจะมีแคลเซียมอยู่
ผงอิฐเป็นคำตอบที่ ผิดครับ ถ้าตอบถูกเข้ารอบทันที ตอบผิด เสมอ เราจะตัดสินกันด้วยคำถามจากอาจารย์พิเศษท่านสุดท้ายนะครับ
ครับ
อามคิดว่า
น่าจะพริกไทยป่น
พริกไทยป่นเป็นคำตอบที่ ผิดครับ คำตอบที่ถูกต้องไปฟังจากปากของพี่ยงกันเลยครับ
และคำตอบก็คือ ปัสสาวะมนุษย์ครับ
สาเหตุของการใช้ปัสสาวะมนุษย์มาเป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งในยาสีฟันยุคโรมันนะครับเพราะว่าคนโรมัน มีความเชื่อว่าปัสสาวะมนุษย์นั้นมีส่วนประกอบของแอมโมเนีย และมีความเชื่อว่าถ้ามีส่วนประกอบของแอมโมเนียคงจะทำให้ฟันนั้นขาวสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับครั้งนี้นี่ถือว่าน้องๆนี่สู้กันดูเด็ดเผ็ดมันมาก
ใช่ฮะ
อาจารย์หมดไปแล้ว4ท่านยังหาผู้เข้าไปสอบ final ไม่ได้เลย
อืม
สงสัยจะต้องมีคำถามพิเศษถามแล้วล่ะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมถามเองก็แล้วกันคำถามข้อแรกถามว่า โลหะชนิดแรกที่มนุษย์รู้จักนำมาใช้ คืออะไรนะครับ 1. ดีบุกครับ 2. ทองคำ 3. ทองแดง 4. เงินครับ ดีบุกทองคำทองแดงและเงินครับตอบผิด มีสิทธิ์ตกรอบทันที ตอบถูกเข้ารอบเลยนะครับ
เอาทองแดงแล้วกันเนาะ
ทองแดงเป็นคำตอบที่ ถ้าถูกชนะเลยนะครับ
ถูกต้องครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับทุนการศึกษาในช่วงสอบมิดเทอมนะครับมูลค่า 10,000 บาทนะครับโดยการไฟฟ้านครหลวงครับ
ชนะในรอบของสอบ midterm การไฟฟ้านครหลวงก็เลยใจดีมอบให้ไปก่อนเลยนะครับ
ครับ
10,000 บาทนะครับทางฝั่งนู้นไม่ต้องเสียใจนะครับยังสามารถกลับเข้ามาร่วมแข่งขันกับรายการเราได้อีกนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทางฝั่งโรงเรียนสตรีนนทบุรีด้วยครับ
ใช่ครับ
และช่วงหน้านะครับกลับมาลุ้นกันต่อนะครับในรายการเด็กหลังห้องช่วงสุดท้ายว่าทางฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยา
ครับ
2 นั้นจะสามารถคว้าทุนการศึกษาเพิ่มไปได้อีกกี่บาทนะครับสักครู่หนึ่งในรายการเด็กหลังห้องครับ
เด็กหลังห้องครับ
ช่วงสอบ final
ก็ในตอนนี้นะครับสำหรับรอบสุดท้ายโรงเรียนสตรีวิทยา 2เนี่ยนะครับมาประจำอยู่ที่แท่นของทรู และรอบของการสอบ final เนี่ยนะครับสนับสนุนโดยการไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับเดี๋ยวการไฟฟ้านครหลวงใจดีครับจะมอบโบนัสทุนการศึกษาพิเศษให้กับการตอบคำถามในการสอบ final ข้อหนึ่งมีมูลค่า 3,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โห นี่เท่ากับว่า10 ข้อนั้นก็ 30,000 เลยแหละครับผม
30,000 บาทเลยครับหมวดวิชาที่จะต้องเลือกอยู่ด้วยกัน5หมวดวิชานะครับในการตอบคำถาม
5 หมวดวิชาด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น พละศึกษาวิทยาศาสตร์ภาษาไทยสันทนาการและความรู้ทั่วไปครับ
5หมวดวิชาที่พี่แจ็คบอกไปเมื่อสักครู่นี้เลือกหมวดวิชาไหนดีครับ ภาษาไทยซึ่งภารกิจการซื้อเวลาในสัปดาห์นี้คืออะไรครับพี่แจ็ค
ภารกิจซื้อเวลาของเราในวันนี้มีชื่อว่า ซิกแพคครับ นี่
คืออะไรครับซิกแพค
นี่ไงกล้ามท้องของเรา
ของคุณมัน one pack ชัดๆทำยังไงครับ
วันแพค ให้น้องนะครับนอน นี่
แล้วลุกจะลุกไหวไหมนะ
โอ้ เดี๋ยว ผมสาธิตไม่ได้จริงไอ้ภารกิจนี้
หมายความว่าเอาขาเนี่ย
ใช่
พาดไปที่เหล็ก
ถูกต้องครับผมครับ
ใช่ไหมครับ ถ้า ขาของคนมาซื้อเวลาแตะเหล็กเมื่อไหร่นะครับเท่ากับเวลาในการตอบคำถามสิ้นสุดลงทันทีนะครับ
ใช่ครับ
ห้ามแตะเหล็กนะครับและห้ามเอาหลังแตะพื้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ3คนนี้ใครจะเป็นตัวแทนในการออกไปซื้อเวลาให้กับเพื่อนครับ นิชาขอเสียงปรบมือให้กับนิชาด้วยครับ ตอนนี้พี่นิชาไปประจำที่อยู่กับพี่แจ็คแล้วนะครับเหลือรุ่นน้องทั้งสองคนอยู่ต้องทำการตอบคำถามให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ย้ำอีกครั้งนะครับการไฟฟ้านครหลวงสนับสนุน ทุนการศึกษากับคำตอบข้อละ 3,000 บาทนะครับมีทั้งหมดจำนวน 10 ข้อด้วยกันขอให้ตอบได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ได้ข่าวมาว่าน้องฟ้านี่ มีดีกรีเป็นถึงอะไรนะครับในวิชาภาษาไทยที่โรงเรียน
เพชรยอดมงกุฎค่ะ
เพชรยอดมงกุฎเลยนะครับ เก่งมากๆวิชาภาษาไทยที่โรงเรียนต้องมาดูกันนะครับว่าจะตอบคำถามไปได้กี่ข้อเพราะมีการซื้อเวลาเป็นตัวแปรนะครับถ้าพร้อมแล้วฟังสัญญาณจากพี่แจ็คเลยครับ
นอนครับ เริ่มครับ
ข้อใดไม่มีคำสมาส1บทความบางเรื่องมีแผนภูมิประกอบ2หนังสือที่มีอายุครบ50ปีแล้วไม่มีค่าลิขสิทธิ์
บทความ
ถูกต้องครับเครื่องหมายคำถามเรียกอีกอย่างว่าอะไร1ปรัชนี2อัศเจรี
ปรัชนีค่ะ
ปรัชนีถูกต้องครับอักษรเสียงสูงมีทั้งหมดกี่ตัว1 9ตัว2 11ตัวครับ
11ตัวค่ะ
11ตัวถูกครับคำใดคือคำสุภาพของผักบุ้ง1ผักรู้นอน2ผักทอดยอดครับ
ผักทอดยอดค่ะ
ผักทอดยอดถูกครับคำภาษาอังกฤษในข้อใดใช้คำไทยแทนไม่ได้1จินตนาไปหาหมอเพื่อใช้แสงเลเซอร์รักษาผิวหน้า2สมหญิงเป็นดีไซเนอร์ประจำห้องเสื้อที่มีชื่อเสียง
เลเซอร์ค่ะ
เลเซอร์ถูกครับข้อใดเป็นคำซ้อนทุกคำ1ถ่องแท้ถี่ถ้วนถากถาง2ซ้ำซ้อนซ่อนรูปซักฟอกครับ
ข้อแรกค่ะ
ข้อแรกถ่องแท้ถี่ถ้วนถากถางถูกต้องครับเด็กเอ๋ยเด็กน้อยเป็นคำประพันธ์ชนิดใด1กลอนดอกสร้อย2เพลงกล่อมเด็กครับ
กรดอกสร้อยค่ะ
กลอนดอกสร้อยถูกครับข้อที่8ครับข้อใดไม่ต้องใช้หลักการโน้มน้าวใจ1การปราศัย2การประกาศแจ้งความ
การประกาศแจ้งความค่ะ
การประกาศแจ้งความถูกต้องครับข้อใดเป็นคำผสม1อ้วนพี2แผ่นเสียงครับ
แผ่นเสียงค่ะ
แผ่นเสียงถูกต้องครับข้อสุดท้ายคำราชาศัพท์ข้อใดมีความหมายว่าคิ้ว1พระเขละ 2 พระขนงครับ
เฮ้ยโล่งแล้ว
พระโขนงค่ะ
พระขนงถูกต้องครับ
ครับและวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับการไฟฟ้านครหลวงนะครับมอบทุนการศึกษาในช่วงสอบ final มูลค่า 30,000 บาทแล้วก็ช่วงแรกอีก 10,000 บาทรวมกันเป็น 40,000 บาทครับ
นี่เป็นสถิติสูงสุด
โอ้โห
ตั้งแต่รายการเด็กหลังห้องเคยแจกทุนการศึกษามานะครับ
สมชื่อจริงครับพี่เปอร์ที่พี่เปอร์บอกว่านะครับภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
และอะไรนะเพชรมงกุฎนะ
เพชรยอดมงกุฎ
เพชรยอดมงกุฎ
เพชรยอดมงกุฎครับผม
ตอบได้ทุกข้อครับ10ข้อนะครับถูกหมดเลยแถมนิชาสามารถซื้อเวลาให้เพื่อนตอบได้ทั้งหมด10ข้อด้วยกันนะครับนิชา รู้สึกยังไงบ้างครับ
ซื้อเวลาเนี่ยเป็นไง
คุ้มมากค่ะ
นี่อดทน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ตอนซื้อเวลาเมื่อกี้
นิดหน่อยแต่สู้ตาย
นี่
มันยากตรงไหน
ยากตรงเก่งขา
เก่งขา
ใช
ครบเลย
่
แล้วท้องล่ะท้อง
ท้องสบายสบายไม่
นี่
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนสตรีนนทบุรีนะครับและก็สตรีวิทยา2ด้วยนะ
เป็นไร
ครับผม
ครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะมาร่วมสนุกกับรายการเด็กหลังห้องนะครับเป็นเด็กหลังห้องอยู่ที่โรงเรียนอย่างเดียวไม่พอถ้าจะเป็นเด็กหลังห้องตัวจริงต้องมาประชันความซ่าความซนความแกร่งความเกรียนความเซียนทั้งหลายนะครับในรายการเด็กหลังห้องของเรานะครับติดต่อมาได้ที่นี่เลยครับ
ครับผม www.facebook.com/ รายการเด็กหลังห้องครับผม
พิมพ์คำว่ารายการเด็กหลังห้องเป็นภาษาไทยเลยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณ All New Vios การไฟฟ้านครหลวงและคอนเนตโต้ด้วยนะครับ
ครับ เอาละฮะ แล้วกลับมาพบกับพวกเรานะครับ ทุกวันเสาร์เวลาเดิมนะครับ 10 โมงครึ่งกลับมาสน
เซียน
เรียน
เล่น
ในรายการเด็กหลังห้องครับ
เด็กหลังห้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม